บีมีตั้งหลายอย่างเนาะจ้ะคะน้าไทยก็มี พริกนี่ก็มีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า พริกอันนี้ก็เป็นผักชีเด้อจ้ะผักชีเมืองไทยโดยตรงโดยเฉพาะหอมมากๆเลยเนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพ้อกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องบีบีสไตล์เยอรมันจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็ชีวิตหลังเลิกงานคือเก่าจ้ะแต่ว่ายังมีเวลาหลายเลยก็บ่เมื่อยปานใดเนาะจ้าเพื่อนๆมื้อนี้อ่าเป็นวันศุกร์เนาะจ้ะบีทำงานตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงครึ่งเนาะจ้ะนั่นแหละ หลังจากนั้นก็กลับบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆกลับมาก็มานอนเมื่อยแอแลซะก่อนจ้ะ ตื่นขึ้นมาตอนนี้จะประมาณสี่โมงครึ่งเนาะจ้ะ ปลาตั้งแต่ที่บีไปไปร้านไทยไหม อันนึงอาทิตย์ผ่านไปได้แล้วจ้ะบีซื้อปลามาบีก็เลยหลังจากการเลิกงานมาแล้วก็เลยเอาออกจากซองแข็งจ้ะให้มันละลายน้ำแข็งเนาะ มื้อนี้บัดนี้ก็สิเอาไปตากด้วยจ้ะเพื่อนๆเป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งเนาะอยู่เมืองนอก เฮาก็ไปซื้อปลาหน้าร้อนช่วงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆไปซื้อปลาช่วงนี้เพราะหยังแดดดีแล้วก็เฮามาตากเนาะจ้ะเอาหัวออกใส่ขี้ตากเฮ็ดปลาแห้งคล้ายๆบ้านเฮาเลยเนาะจ้ะเพื่อน ปลาแห้งมาจากเมืองไทยมีบ่มีจ้ะแต่ว่าแพงเนาะปลานี่ก็เฮ็ดเฮ็ดปลาแดดเดียวเฮ็ดปลาตากแห้งได้คือกันเนาะจ้ะบีซื้อมาหนึ่งกิโลหกยูโรเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละหนึ่งกิโลก็ได้หลายเติบเนาะถ้าเกิดว่าเฮาไปซื้อ ปลาที่เพิ่นเอามาจากเมืองไทยก็สิแพงนั่นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเฮาก็ต้องประหยัดเอาเนาะอันใดมันถูกอันใดมันกินแทนกันได้ก็กินแทนกันไปจ้ะเพื่อนๆกินเพื่ออยู่เนาะนั่นแหละ ก็สิมาตากปลาแล้วก็พาเพื่อนๆไปย่างชมวิวอยู่สนามหญ้านำกันเนาะ
ต่อไปเฮาก็สิมาล้างทำความสะอาดปลาของเฮาเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า เอา ขี้ออกเนาะจ้าแล้วแต่บางคนก็สิเอาหัวออกนำเนาะจ้า ตอนแรกบีว่าสิเอาหัวออกเสียดายเนาะบ่เอาหัวออกดอกจ้ะ ตากแล้วมันก็กรอบมันก็แห้งกินกันได้เลยเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า นั่นแหละทำความสะอาดปลาดีๆแล้วเฮาก็ไป หมักเกลือใส่เกลือแล้วก็ไปเตรียมตากกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า อยู่ต่างแดนต้องรู้จักดัดแปลงเนาะ กินแทนกันได้คือกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ
เสร็จแล้วจ้ะทุกคนบีก็ได้เอาแต่ขี้มันออกเนาะหัวมันก็ปาไว้โลดกินได้แซ่บคือเก่าละจ้ะ <laughs> เสียดายเนาะนั่นล่ะไปทอดกรอบไปย่างไปปิ้งมันก็กรอบมันก็เข้ากันคือเก่าแหละจ้ะ บีมาล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็ใส่เกลือเนาะใส่แต่เกลือบ่ใส่อย่างอื่นเลยใส่แต่เกลือบัดนี้เราก็สิไปตากกันเลยเนาะจ้ะ
นี่ก็เป็นกระสังของเฮาเนาะจ้ะเพื่อนๆที่เฮาสิมาตากปลาใส่เนาะ นั่นแหละ แมงวันมันจังบ่ตอมแม่จ้ะมันแมงมันจะมันแมงวันมันจังเข้าบ่ได้มันจังตอมปลาเฮาบ่ได้แหมเฮาสิมาแขวนใส่นี่เนาะจ้ะ
โอ้ย ผักข้อยคือสิได้กินบ่เพื่อนๆจ้า บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งแยงมันเนาะ ต้นก็ตายแหน่บ่ตายแหน่ หรือว่าเราสิถอนไปเฮ็ดส้มผักกินบ่ฮึ นั่นแหละ แล้วก็ปลูกใหม่เนาะจ้ะ ต้องปลูกใหม่ ผักหอมผักชีก็บ่ขึ้น ขึ้นก็บ่งาม นั่นแหละ ต้องปลูกใหม่ก่อนเนาะจ้ะ อันนี้บี เอ่อ บีเพิ่งหว่านกล้าเม็ดกล้าไปเนาะจ้ะเพื่อน สลัดอันเนี้ย เอ้ย อันนี้คะน้าเนาะจ้ะ เกือบตายเลยจ้ะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ แต่ก็ยังมีอยู่เป็นบางต้นแหม อันนี้ก็สิเป็นถั่วเนาะจ้ะ ถั่วฝรั่ง
บีมีตั้งหลายอย่างเนาะจ้ะคะน้าไทยก็มี พริกนี่ก็มีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า พริกอันนี้ก็เป็นผักชีเด้อจ้ะผักชีเมืองไทยโดยตรงโดยเฉพาะหอมมากๆเลยเนี่ย อันนี้ก็คะน้าคือกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็เป็นถั่วหวานเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งเนาะจ้ะที่บีปลูก อันนี้ก็เป็นผักอ่าเพตาซิเลียนเนาะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายด้วยจ้ะ มีหมดทุกอย่าง <laughs> อันนี้โรเทเบเลยเนาะ โรเทเบเตอร์ อ่า เขาเอิ้นว่าหยังหัวหยังหัวบีรูทเนาะจ้ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวก็มีนะจ๊ะ มะแข้งก็มีนะจ๊ะ ซูกินีแบบลายแบบนี้ จริงๆแล้วนะบีบ่ต้องซื้อเม็ดมาปลูกดอกจ้ะ เอาเอาต้นมันมาจากที่ทำงานก็ได้เนาะ <laughs> แต่ว่าก็ขอเพิ่นแหละเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพิ่นก็เอาให้อยู่เฮามาปลูกต้นสองต้นจังซี่เฮาบ่ได้เอามาหลายนะจ้ะ อันนี้ก็เป็นเพตาซิเลียมบ่จำเป็นก็ปลูกก็ได้ผักฝรั่งน่ะจะเอาเอามาจากที่ทำงานก็ได้จ้ะ อันนี้ก็เป็นคะน้าเออกวางตุ้งคือเก่าจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัด <laughs> มีเยอะมากเลยจ้ะผักไทย
ต่อไปเราก็สิไปเตรียมที่ปลูกอันบวบฝรั่งหรือว่าหมักซูกินี่กันเนาะจ้ะเพื่อนๆ อันหมักบวบฝรั่งนี่มันสิเป็น กอใหญ่ๆคล้ายๆอันหมักอึบ้านเฮาเลยเด้อจ้า เพราะเวลาปลูกนี่ต้องปลูกห่างๆกันเลยจ้ะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแล้วใบมันก็คือกันกับบักอึบ้านเฮาเลยจ้ะ บีก็เลยเลือกสิปลูกอยู่มุมเนาะจ้ะเพื่อนๆ ปลูกวางนี่ละ วางขุดอยู่นี่ละ มันจัง อ่า อยู่มุมๆแน่แล้วก็ บ่เกะกะหมู่เนาะจ้ะเพื่อนๆ นั่นแหละสิปลูกอยู่วางนี้เลยล่ะจ้ะ
ว่างนี่บีสิปลูกคะน้าเนาะจ้ะเพื่อนๆ อันนี้คะน้ามาจากไทยเนาะ นั่นแหละ บีปลูกหน่อยเดียวก็กินตั้งโดนเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละบีสิปลูกได้นี่แหละเนาะ นี่ก็เป็นผักอ่า ผักที่บีซื้อมาจากร้านไทยใส่แกงหน่อไม้แหละจ้ะ แต่ว่าบีสิเอามาปลูกลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเกิดหรือบ่ แต่ว่าหากมันก็หลายๆอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มันเกิดง่ายอยู่มันอาจสิเกิดเนาะ ปลูกลองเบิ่งจะเกิดก็เกิดบ่เกิดก็ ทิ่ม <laughs> แต่จริงๆแล้วหากมันหลายมันเกิดได้เนี่ย นี่เนาะ ต่อไปบีก็สิใส่อันผักชีลาวเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ผักชีลาวนี่ก็บ่จำเป็นสิปลูกคือกันจ้ะแต่ว่าเฮาปลูกกินเองของเฮาง่ายกว่าเนาะจ้ะ บีเอามาจากที่ทำงานก็ได้จ้ะแต่ว่าบ่เอาเนาะ นั่นแหละเราต้องปลูกด้วยของเราเองภูมิใจกว่าแซ่บกว่า <laughs> ห่อนี่ก็อ่าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบบาทเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีซื้อมาแต่ซูเปอร์มาร์ททั่วไปมีขายเนาะจ้ะ โอ้ วางนี่โลใส่หลายโพด เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ